มาอีกแล้วนะคะพบกับพี่เอสบีนะคะ บ้านตือคาโคขนมอร่อยซอยห้านะคะ วันนี้พี่เอสบีจะมาบอกวิธีทำ แป้งพิซซ่านะคะพิซซ่า ทำแป้งให้เห็นเลย เดี๋ยวเรามาทำแป้งกันให้เห็นเลยนะคะ เห็นไหมมีไข่ไก่หนึ่งลูกเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะโดยที่ไม่ต้องมาอะไร ไข่ไก่เลยหนึ่งลูก บอกแล้วมีมีไข่มีเนยมีนมนะคะอันนี้ยีสต์ ยีสต์แห้งนะคะหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย พี่บีชอบออกหวานๆหน่อยหนึ่งพี่บีใส่สองช้อน น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือเกลือ ให้มันมีรสแบบ นี้หน่อยเกลือนะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะใส่ น้ำมันพืช นะ น้ำมันพืช ไป จริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันพืช ใส่ช้อนโต๊ะ นะน้ำมันพืชไป ใส่น้ำมันพืชไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ใส่นมอุ่น ใส่นมนะคะใส่นมอุ่นเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไปนิดนึง นะคะเสร็จแล้วเราก็ ละลายเลย ละเลงละลายเลย นะคะ เนี่ยจะหอมนมมากเลยนะคะถ้าอยากให้พิซซ่าหอมเราก็ใส่พวก นมพวกเนยลงไปนะคะมันจะหอม ใส่เข้าไป เสร็จแล้วเนี่ย พี่เอสบีใช้แป้ง จากประเทศเวียดนามนะคะเป็นแป้งเวียดนาม แป้ง จะมีคุณลักษณะพิเศษเป็นแป้งเวียดนามเนี่ย แล้วใส่ลงไป ใส่แบบ อันนี้เป็นแป้งเวียดนามนะ คนลงไปเลย ใส่ไปแล้วหนึ่งถ้วยนะคะแป้ง ใส่นมอุ่นเข้าไปแล้วใส่ อันนี้เป็นแป้งเวียดนาม เอสบีก็แบบตัวเอาความรู้สึกว่า ใส่เอาความรู้สึกว่าเข้าใจปะ เอาความรู้สึกว่าเลย ไปจะได้ นวดนะ ขนมปังจะนุ่มมาก ใส่ไปนิด แป้งไม่หมด เนี่ย จะหอม เริ่มหอมแล้วนะ นวดซะหน่อย แป้งนี้จะหอมมากเลยนะคะ มันจะมีไอตัวที่นวดนี่จะดีมากเลยนะคะ จะเหนียวนุ่ม อืม <laughs> นี่คือเรานวด นวดแป้งพิซซ่านะคะ อันนี้เป็นแป้งพิซซ่า เสร็จแล้วเราทำงี้ เดี๋ยวเราเก็บไว้ มัดตูดเข้าไว้นะคะ สูตรนี้จะอร่อยมาก บอกเลย แล้วเราจะทำเก็บแช่ไว้ในตู้เย็น นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาน้ำมันทาอันนี้หน่อย เพื่อไม่ให้มันติด ทานี้หน่อยนะ กระมังที่เราจะใส่ เสร็จแล้วเอาแป้งเนี่ยใส่ไว้นะคะ แล้วก็แลก นี่อะไรคะได้บีแลกไปแล้ว หนึ่งก้อน แลกไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ แล้วเราก็มาทำ อื่นต่อ ทำอีกอ่ะ ทำอีกอ่ะนะคะ ทำอีก ใส่ไข่ลงไปนะคะ ใส่ไข่ลงไป ตีไข่ไว้เลยก็ได้ นะคะ ตีไข่ไว้เลยก็ได้ เพราะเรายังมีนมอยู่ ใส่ยีสต์ลงไป น้ำตาลทรายสองช้อนนะคะ หอมแล้ว หอมขึ้นมาเลย หอมขึ้นมาเลย พี่บีแบบว่าทำจนไม่ต้องตวงแล้วอะนะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะต้องตวงนิดนึงนะ แต่พี่บีไม่ตวง พี่บีไม่ตวงแล้ว ใช้ความเคยชิน มาใส่นมเข้าไป นะคะ ใส่นมเข้าไป คนๆอย่างเงี้ย คนไปนะคะ คนให้แบบส่วนผสมมันละลายเข้ากันอ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาแบ่งเป็นแผ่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 นแล้วก็เราก็เอามารีดรีดรีดแล้วก็ทำให้แบบไล่อากาศเสร็จแล้วเราก็ไปเก็บในตู้เย็น จะกินเราก็ออกมา พี่บีใช้แป้ง จากเวียดนามนะคะตักใส่ไปเลยอ่ะเนี่ย เนี่ยนะคะ คนมันให้เข้าเข้าเข้ากันอย่างเงี้ย เนี่ยคนให้เข้ากันอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมานวด ใส่แป้งไปสองถ้วยถ้วยหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยกว่ากรัมนะคะ จะเป็นแผ่นๆอันนี้แป้งเวียดนาม แป้งนำเข้ามาจากเวียดนาม เป็นขนมปังสูตร เวียดนามนะคะ ใส่นมไปอีก นมกล่องหนึ่งนะคะเอ่อทำขนมปังได้ ได้หลายแผ่นอยู่นะคะ จะติดมือนิดนึงนะ นวดสัก เนื้อขนมปังเนี่ยจะจะเนียนแล้วก็นุ่มนะคะ เนื้อตัวที่เราจะทำแป้งพิซซ่าเนี่ยนะ แล้วมันก็เก็บ ได้ด้วย นะคะ เมื่อกี้พี่เอสบีหมักแป้ง พิซซ่าไว้นะคะทีนี้ เราก็ได้ที่แล้วนะคะระหว่างที่หมักแป้งเนี่ยพี่เอสบีก็ทำขนมเค้ก butter cake เนยสด แล้วตอนนี้ butter cake เนยสดก็กำลังอบอยู่ในเตานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เอสบีจะมา ทำแป้งพิซซ่ากัน ทำแป้งพิซซ่ากันนะจ๊ะนะจ๊ะ ดู ดู มันจะไม่ติดนะมันต้องไม่ติด มันต้องไม่ติดนะคะนะคะ ทำขนมเนี่ยมีความสุขจะตายนะไม่ติดเลยนะคะไม่ติดเลย โรยนะคะเหมือนเราฝัดเขาเรียกอะไรนะโรยข้าวในนา เพื่อไม่ให้แป้งติดมือ นี่ นะอันนี้น่าจะได้สัก กำลังอบอยู่ ระหว่างที่นี้อันนี้ก้อนนี้น่าจะได้สักประมาณ พี่บีคิดว่าประมาณสองนะคะเหนียวนุ่มมากเลยอ่ะ ทำขนมอ่ะ มีความสุขจะตาย พี่บีบอกเลยว่าทำขนมนี่อันนี้เป็นแป้งอันนั้นนะดีมากเลยนะเนี่ย แป้งของเวียดนามนะคะเป็นแป้งเวียดนาม โอ้โหแป้งแบบดีมากเลยอะ แป้งตัวนี้นะ แบบเหนียวนุ่มอ่ะเหนียวนุ่มอ่ะโหแป้งแป้งของเวียดนามนี่ดีมากเลยนะคะ บัตเตอร์เค้ก ดีมากจริงๆดีมากดีมากเลย ดีมากถึงมากเลยนะเนี่ย เราก็จะเอาถาดของพิซซ่านี่นะคะมา มาแผ่ให้มันได้ให้มันได้เป็นแผ่น แล้วก็ใช้อันนี้นะ <laughs> อุปกรณ์ที่แบบว่า เราจะจิ้มจิ้มไล่อากาศนะคะ ของขอบพิซซ่า ไล่ฟองอากาศ อันนี้ทำเก็บแช่ไว้ในตู้เย็นได้ จิ้มเลยจิ้มไปเลยนะคะ จิ้มไปเลย วิธีของ พี เอส บี นะ แล้วมันอร่อยจริงๆด้วย ทำได้หมดอ่ะเป็นผู้ชำนาญการเรื่องแป้งเข้าใจไหมคะ ทำขนมตือโคเนี่ยทำแป้งเป็นร้อยสูตร ทำได้หมด สากกระเบือยันเรือรบ เห็นไหม ทำกินเอง เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า นะคะเนี่ยจิ้มไป หนีบหัวมันละ ทำขนมอยู่นะอย่านี่นะ นี่นะคะเสร็จแล้ว เนี่ยพอที่เป็นอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เบก็จะมาวางที่ พลาสติก ปึ๊บ วางที่พลาสติก แล้วก็แล้วพอเราทำเป็นสองอันนั่นเกะ เราก็วางทับไปอีกอัน เดี๋ยวเราค่อยเข้าเข้าตู้เย็น ก็มีอันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ ที่จะต้องจัดการมัน แล้วเราก็ไปเข้าตู้เย็น เวลาจะกินเราก็เอาออกมานะคะแป้งพิซซ่า เราได้แผ่นแล้วนะคะ เราก็เอามาทำให้มันเป็นแผ่น หอมหอมนะคะ หอมมากเลย เนี่ยพอเราแผ่นอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เอาพลาสติกคลุมไว้คลุมไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยว พี่ เอส บี ถ่ายให้ดูนะ ให้ดูนะคะ อุปกรณ์ <laughs> ทิ่มเข้าไปนะคะ นี่คือแป้งพิซซ่านะ ที่พี่ เอส บี ผสมเอง หมักเองนะคะเอามานวดเอง แป้งสด แป้งสด แล้วเราทำเก็บเขาไว้ใน ในตู้เย็นได้ นะ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เอามาทับนี้นะคะ